ใครกำลังมองหาชุดเซ็ต T8 สุดคุ้มอยู่ ตอบโจทย์ด้วยชุดเซ็ต LED T8 รุ่น BLADE มีให้เลือกด้วยกัน 2 ขนาด 9 วัตต์ และ 18 วัตต์ พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง และมีหลอดเปล่าสำหรับขายแยกอีกด้วย ให้แสง Daylight ใช้งานได้ยาวนานถึง 20,000 ชั่วโมง ความสว่างของตัวหลอดอยู่ที่ 1,000 ลูเมนสำหรับ 9 วัตต์ และ 2,000 ลูเมนสำหรับ 18 วัตต์ครับ มาพร้อมระบบป้องกันไฟกระชากสูงสุดถึง 1.5 kV หลอดไฟทำจากแก้ว ระบายความร้อนได้ดี มีสวิตช์เปิดปิดเพื่อปลอดภัยขณะติดตั้ง สายไฟออกหัวราง ตัวรางเป็นขั้วสปริง ยึดแน่นไม่มีร่วง ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยให้ดึงสวิตช์ตัวหลอดขึ้น หลังจากนั้นให้ดันหลอดลงขั้วสปริง ให้ลงล็อกทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้าย จากนั้นกดสวิตช์ที่ตัวหลอดลง เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าและแสงสว่างจาก LiTON สว่างมั่นใจใส่ใจทุกวัตต์